ครับ บางทีนะครับที่ไม่ได้ไปบินเครื่องบินนานนะครับ ไอ้เจ้าแบตเตอรี่พวกนี้นะครับอาจจะเสียได้นะครับก็เกิดการเสื่อมสภาพ นะครับโดยการที่ว่านานๆนะครับที่ลุงสันจะไปทำการบินสักทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวลุงสันจะมาเช็คเซลล์ก่อนนะครับ เช็คเซลล์ดูว่า ไอ้สองก้อนเนี้ยนะครับ <coughs> แบตเตอรี่2ก้อนเนี้ย2แพ็คเนี้ยนะครับว่าก้อนไหนเสียนะครับ อันนี้ก่อนนะครับเป็น2เซลล์เหมือนกันนะครับ2เซลล์เหมือนกัน นะครับ ที่ระบุมาในครั้งแรกนะครับ อันนี้ลุงสันไปบินกับ2ช่องนะครับที่ระบุมาตอนแรกนะครับ 1,500 นะครับ 1,500 มิลลิแอมนะครับส่วนเจ้าก้อนนี้ก็เหมือนกันเพราะลุงสันซื้อมาแพ็คคู่นะครับ เดี๋ยวลองมาเช็คดูก่อนว่านะครับ2ก้อนนี้ก้อนไหนเสียนะครับ ตัวนี้นะครับ2เซลล์ นะครับ 7.97 นะครับเซลล์ที่1 3.97 นะครับเซลล์ที่2 3.99 นะครับ แล้วนะครับเดี๋ยวมาลองเช็คอีกก้อนหนึ่งนะครับเช็คก้อนนี้อีกก้อนหนึ่ง ก้อนนี้ ได้แค่ นะครับ4ครับ 4.7 โวลต์เอง นะครับ 4.7 โวลต์ เดิมทีแล้วนะครับ เดิมทีแล้วแบตเตอรี่นะครับ แพ็คนี้นะครับคู่นี้ จะต้องอยู่ที่ 7.4 โวลต์นะครับ มาวันนี้เสียซะแล้วนะครับเพราะลุงสันไม่ได้ไปบินซะนานเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวลุงสันจะต้องนะครับทำการแยกเซลล์ แยกเอาไอ้เจ้าเซลล์นี้ที่เสียนี้ออกไปนะครับ1เซลล์ นะครับแล้วจะทำการมา แพ็คคู่กันแบบนี้นะครับแพ็คคู่กันแบบนี้ก็จะได้มานะครับจะได้เป็นแบตเตอรี่ที่ออกมาเป็น3เซลล์นะ 12.1 โวลต์นะครับ เดี๋ยวลุงสันจะทำการแกะออกนะครับ <coughs> นี่นะครับน้องๆหนูๆนะครับแบตเตอรี่แบบพวกนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่แรงนะครับมีทั้งผลดีและผลเสียนะครับคือผลดีก็คือความแรงนะครับที่เราเอาไปบินกับเจ้าเครื่องบินเนี่ยได้แบบแรงๆเลยนะครับ ผลเสียก็คือนะครับเราทิ้งไว้นานนะครับระยะเวลาเป็นเดือน นะครับก็อาจจะทำให้ไอ้เจ้าแบตเตอรี่นะครับพวกนี้เสื่อมสภาพได้นะครับ อันนี้ลุงสันมีเยอะเลย ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับทีนี้พวกเนี้ย เนี่ยแบตเตอรี่ที่ลุงสันมีนะครับที่ลุงสันใช้บินพวกนี้ก็กลัวเหมือนกันนะครับกลัวเนี่ยอย่างพวกเนี้ย นะครับ อย่างเจ้าแบตเตอรี่พวกเนี้ยลุงสันก็กลัวนะครับกลัวว่าเสียเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ยังดีนี่ยังดีอยู่นะครับ นี่ก็ยังโอเคยังดีอยู่นะครับบินใน speed 30 แอมป์ได้สบายๆเลยนะครับ แต่จะไปบินกับพวก ซูนะครับปีกซู30อะไรพวกนี้ยากนิดนึงนะครับในระบบซูนี่ก็เป็นเครื่องบินฮอนะครับแบตเตอรี่ฮอนะครับคือมีฮอเสียอยู่เดี๋ยวคราวหน้าลุงสันจะมารีวิววิธีการซ่อมฮอนะครับ นี่ก็เป็นนะครับแบตเตอรี่ที่ลุงสัน DIY ขึ้นมาเองนะครับนี่นะครับนี่นะครับ ส่วนในคลิปวิดีโอนี้นะครับลุงสันจะมาทำการนะครับทำการ แยกเซลล์ที่แบตเตอรี่ก้อนนี้เสียนะครับแยกเซลล์แบตเตอรี่ก้อนนี้ที่เสียนะครับเสียแล้วมาทำการนะครับ อนุกรมเข้าไปแบบนี้ <coughs> อนุกรมแบบเซลล์ที่ใช้ได้เนี่ยเข้าไปในแพ็คนี้ นะครับให้น้องๆหนูๆนะครับที่ พอเป็นเกี่ยวกับการบัดกรีงานหรือว่านะครับ อนุกรมแบตหรือว่าเกี่ยวกับการที่ว่าจะนำเอาแบตพวกนี้ <coughs> มาอนุกรมกันนะครับโดยการแยกเซลล์ที่เสียทิ้งไปนะครับแล้วก็นำเอาไอ้เจ้า เซลล์ที่ใช้ได้มาอนุกรมกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาลองดูวิธีการแยกเซลล์ของลุงสันนะครับว่าลุงสันจะแยกเซลล์ยังไงนะครับ <coughs> ตอนนี้ลุงสันก็เอาคัตเตอร์กรีดออกไปแล้วล่ะครับ ออกมาแกะออกเลยนะครับแกะตัวนี้ออกมาเลย <coughs> อันเนี้ยมันมีเซลล์ที่2ที่เสียครับเซลล์ที่2ที่เสียลุงสันก็จะใช้มิเตอร์วัดนะครับ ใช้เป็นอนาล็อกไปก่อนเพราะว่าลุงสันไม่มีมิเตอร์แบบ ดิจิตอลนะครับ ตั้งมาที่โวลต์ DC นะครับแล้วทำการวัดดูก่อนนะครับว่า เซลล์ไหนที่เสียนะครับดำเข้าดำนะครับ ดำจิ้มดำ แดงจิ้มแดง ดูที่เข็มมิเตอร์นะครับดูที่เข็มมิเตอร์ เซลล์ที่เสียนะครับ จะกระดิกขึ้นมานิดเดียว ครับไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า ครับเซลล์ที่เสีย นะครับเข็ม นะเข็มจะกระดิกแค่นิดเดียวนะครับเซลล์ที่เสียแล้วนะครับ ส่วนเซลล์ที่ดีนะครับก็คือก้อนนี้ นะครับฝั่งนี้ ที่ดี นะครับ เห็นไหมฮะ จะขึ้นมาอยู่ประมาณ3โวลต์3โวลต์โดยประมาณนะครับเพราะว่า ไอ้เจ้า แบตเตอรี่ก้อนนี้ลุงสันยังไม่ได้ทำการชาร์จนะครับ เดี๋ยวลุงสันจะมาทำการแยกเซลล์จะเอาเจ้าเซลล์ที่ใช้ได้เนี่ยเอามา ใส่กับนะครับมาอนุกรมคู่กันไปแบบนี้นะครับกับแพ็คนี้อีกแพ็คหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่เดี๋ยวนะครับจะเอาไอ้เจ้า สายไฟพวกนี้ออกก่อนนะครับ สันจะเอาสายไฟพวกนี้ออกก่อน ปัดกี้ออกไปเลยนะครับ ออกไปเลย <coughs> ออกไปนะครับ ออกแล้วนะครับสายไฟออกไปแล้ว ครับ โยนทิ้งไป <laughs> ไม่ได้โยนทิ้งลุงสันล้อเล่น นะครับนี้ ทีนี้ก็จะมานะครับ วัดดูอีกทีนึงว่าเซลล์ไหนเมื่อกี้นี้เราวัดคร่าวๆนะครับ นี่เราก็จะมาวัดดูอีกทีนึงว่าเซลล์ไหนที่เสียนะครับ เซลล์ไหนที่เสียเซลล์ไหนที่ดีนะครับเป็นคู่ของสันตอนนั้นยังเล่นเครื่องบิน นะครับ เล่นเครื่องบิน สองช่องอยู่ก็เลยนำเอาไว้เจ้า แบบสองก้อนนี้ไปทำเป็น2ช่องทีนี้พอได้มาเล่นเครื่องบิน3ช่องแล้วนะครับลุงสันก็เลย นะครับ ไม่ค่อยได้เล่น2ช่องแต่2ช่องก็มีนะครับลุงสันใช้แบตไอออนนะครับลิเธียมไอออน อันนี้ครับก้อนนี้นะครับที่เสียอาการเสียก็คือนะครับ น่าจะเป็นแบบ อย่างที่ลุงสันบอกแหละว่า เอาไว้นานนะครับทิ้งเอาไว้นานก็เลยเกิดการเสื่อมสภาพนะครับ อันนี้เอาไว้ก่อนแยกเอาไว้ก่อนนะครับ servo ที่กินกระแส3โวลต์นะครับที่จะมาใช้กับไอ้เจ้า servo test ครับใช้กับเจ้า servo test ตัวนี้ได้นะครับก็คือเราก็ต่อไฟเข้ามานะครับ เราก็ต่อนะครับสายไฟเข้ามาแบบนี้ ครับ2เส้นขั้วบวกขั้วลบนะครับแล้วก็ต่อ จ้ำแบบนี้ออกมานะครับ อย่างนี้ เวลาเราจะมาใช้งานเราก็มาเสียบเข้ากับตัวนี้ลุงสันจะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวลองชาร์จเข้าไปนะครับว่า จะเอาไว้ใช้เนี่ยครับกับ servo test นี่แหละนะครับ เจ้าแพ็คนี้นะครับลุงสันก็จะนำเอามา อนุกรมเข้าแบบนี้นะครับลุงสันก็จะได้แบบ3เซลล์มาอีก1ก้อนนะครับ ได้แบบ3เซลล์มานะครับนี่เดี๋ยวก็จะมาทำการแกะออกก่อนนะครับ <coughs> แกะพวกนี้ออกให้หมดนะครับ ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันกับก้อนแรกนะครับทำเหมือนกันกับก้อนแรกเลยลุงสันก็กรีดเอาไว้เพราะว่าเป็นลุงสันมาใช้สกอตเทปพันเอาเองนะครับนี่นะครับใช้สกอตเทปพันเอาเอง แบบนี้นะครับแต่ยังเก็บโลโก้เอาไว้เพื่อให้รู้ว่าแบตเตอรี่ นะครับก้อนนี้มันมีกระแสแอมป์เท่าไหร่นะครับลุงสันก็เก็บเอาไว้มันก็เป็น 1,500 แอมป์นะครับ 1,500 แอมป์เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกัน 1,500 แอมป์การอนุกรมแบตที่นำเอาเจ้าแบตเตอรี่ก้อนอื่นมาอนุกรมกันนะครับที่เรียกว่าการนำเอาเจ้าแบตเตอรี่ก้อนอื่นมานะครับมาอนุกรมกันแบบนี้กระแสแอมป์นะครับจะต้องเท่ากันอย่างสมมุติว่าตัวนี้ 1,500 แอมป์นะครับ 1,500 แอมป์ตัวนี้ก็ต้อง 1,500 แอมป์ถ้าหากว่า เจ้าแบตเตอรี่ก้อนนี้มีกระแสที่ต่ำกว่านะครับมันจะทำการ นะครับดึงนะครับ 1,500 แอมป์เนี่ยจะดึงเอากระแสเจ้าตัวนี้มาใช้งานนะครับก็จะทำให้แบตเสื่อมอีกเพราะฉะนั้นเราต้องนะครับหาแบตเตอรี่ที่มีกระแสแอมป์เท่ากันนะครับ มาทำการ ซ่อมอนุกรมที่เป็นแบตเตอรี่แพ็คที่ดีนะครับแพ็คที่นะครับไม่เสื่อมเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้ลุงสันได้ทำการถอดสายไฟออกแล้วนะครับเพราะลุงสันกลัวคลิปวิดีโอจะยาวเกินนะครับ นี่ถอดออกแล้วทีนี้เราก็จะนำเอาเจ้าก้อนนี้นะครับ อันนี้นี่นะครับนี่เป็นขั้วบวกนะครับนี่เป็นขั้วลบนะครับบวกลบนะครับ ขั้วบวกขั้วบวกขั้วลบนะครับ นะกระแสไฟจะขึ้นนะครับ บวกขั้วลบเราก็จะเอาก้อนนี้นะครับไป balance ไปอนุกรมเข้ากับเจ้าแพ็คนี้นะครับ อันไหนก็ได้แต่เราต้องดูก่อนว่าขั้วไหนนะครับจะฝั่งไหนก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับได้ทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งนี้ ก็จะต้องเป็นใช้เป็นขั้วบวกนะครับฝั่งนี้ก็จะต้องใช้เป็นขั้วลบนี่ลุงสันจะใช้เป็นฝั่งนี้แล้วกันนะครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกใช่ไหมฝั่งนี้ของลุงสันจะต้องเป็นขั้วลบลุงสันมาเช็คไฟก่อนว่าฝั่งไหนเป็นขั้วลบนะครับ นะ นี่ลุงสันรู้แล้วนะครับ ขั้วนี้เป็นขั้วลบนะครับนำขั้วลบนะครับ มาอนุกรมเข้ากับขั้วบวกนะครับของแบตเตอรี่สองก้อนนี้นะครับ อย่างนี้นะครับแล้วเราก็มาเชื่อมบัตรกีใส่เข้าไปนะครับบัตรกีเจ้าก้อนนี้ใส่เข้าไป บัตรกีก้อนนี้ติดกันเข้าไปแบบนี้นะครับ ติดแล้วนะครับนี้เราก็จะมาทำการวัดกระแสไฟดูนะครับ กระแสไฟจะต้องได้นะครับ 12.1 โวลต์โดยประมาณนะครับ ครับเมื่อกี้ที่ลุงสันทำนะ <coughs> นี่จะต้องเป็นขั้วลบนะครับตัวนี้จะต้องเป็นขั้วลบตัวนี้จะต้องเป็นขั้วบวกนะครับใช้สายมิเตอร์นะครับสองสายนี้จิ้มลองดูไฟนะครับ นะเห็นไหมครับ คือตอนนี้ลุงสันยังไม่ได้ทำการชาร์จก็จะอยู่ที่ประมาณ10 11 โวลต์นะครับ11 โวลต์นะครับ11 โวลต์ 12 โวลต์ประมาณนี้ถ้าชาร์จแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 12.6 นะครับ นี่เดี๋ยวลุงสันจะทำการ ครับใช้สายไฟ นะครับ เส้นนี้ นะครับใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับจะเป็นสายไฟที่ใหญ่หน่อยหนึ่งก็คือ เส้นหนึ่งนะครับเราก็จะเข้าขั้วบวกนะครับเส้นหนึ่งเราจะเข้าขั้วลบแบบนี้นะครับ ตะกั่วลงไปนิดนึง นี่ก็จะได้ความแน่นแล้ว กันว่านะครับสายไฟจะมาชนกันนะครับ แตะกันชนกันนะครับ นี่ก่อนนะครับ ก็เอาของเก่าที่เราแกะมาจาก ของเก่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็ยัดใส่เข้าไปนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องนะครับนำเอา <coughs> เจ้าแผ่น นี้มาแปะนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ไอ้2เซลล์เนี่ยนะครับ แบตเตอรี่2เซลล์เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ <coughs> jumper มันจะมีอยู่แค่3เส้นนะครับส่วน นะครับ4เซลล์ jumper เราจะต้องมีทั้งหมด4เส้นนะครับนะ4สล็อตเห็นไหมครับ1 2 3 4นะครับส่วนอันนี้จะมีอยู่แค่3สล็อตนะครับคือ1 2 3แล้วก็มาต่อเข้ากับตัวนี้เหมือนเดิมนะครับเหมือนกัน ครับจากที่ เรา แกะออกมานะครับก็ต่อเข้าไปนะครับนี่ คือบวกนะครับบวกมา ลบนะครับบวกมาลบแล้วก็มาลบมาลบลบสุดท้ายนะครับลบสุดท้ายอันนี้นะครับลบเส้นสุดท้ายเลย นะครับ ก็จะได้เป็นนะครับแบตเตอรี่3เซลล์นะครับก็ต่อเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ สายเราจะมีสายเก่าอย่างเงี้ยมันจะต้องสั้นยาวสั้นยาวไม่เท่ากันแบบนี้อยู่แล้วนะครับเราก็ต่อเข้าไปแบบนี้เลย ดำก็มาเข้าดำนะครับ อันนี้เราเรียกว่านะครับ balance นะครับสาย balance ถ้าเวลาเราไปชาร์จกับแบตเตอรี่นะครับที่ชาร์จแบตเตอรี่ที่เขามีนะครับออกมาเป็น นะครับแบบ ที่ชาร์จแบตเตอรี่แบบ balance เซลล์นะครับก็จะนำเอาเจ้าฝั่งนี้ไปทำการ balance เซลล์นะครับ น้องๆหนูๆนะครับไม่จะว่าแต่น้องๆหนูๆพี่ๆเพื่อนๆก็ทำกันได้นะครับทำกันได้หมดเลยนะครับ คือพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่นะครับยังไม่เคยทำหรือยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ นี่ครับแบบนี้ แบบนี้เสร็จมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวลุงสันก็จะทำนะครับทำการนำเอาเจ้าฟอยล์ตัวนี้นะครับปิดลงไป นะครับกันกระแทก ครับกันกระแทกก็มีฟอยล์เก่าที่เรารื้อออกมาเมื่อสักครู่นี้ นะครับรื้อออกมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะนำเอาเจ้าฟอยล์เก่านี้แหละมาพันใส่เข้าไปนะครับเพื่อความ แข็งแรงนะครับในเวลาที่เรา
กินยัง
นะครับไปบินหล่นลงมานะครับเผื่อเครื่องบินตกนะครับแบตเตอรี่จะได้ไม่ต้องเสียหายไปมากกว่านี้นะครับ
กินยัง กินแล้วเหรอ
น้องๆหนูๆก็ทำได้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ไม่รู้ก็ทำได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลุงสันพันเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงสันจะเอามาโชว์อีกทีนึงเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าแบตเตอรี่นะครับที่เสียแล้วลุงสันนำเอา นะครับก้อนนี้มารวมกันนะครับเสร็จแล้วนี่คือก้อนที่เสียนะครับนี่เราก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับส่วนก้อนที่ อนุกรมเข้าไปเดี๋ยวลุงสันเรามาเช็คไฟให้ดูนะครับว่าจะได้ 12.1 นะครับตามที่ ลุงสัน กำหนดเอาไว้นะครับ เพราะว่า3เซลล์ก็จะเป็น 12.1 นะครับ นะ 12.1 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการชาร์จเจ้าแบตเตอรี่ก้อนนี้เข้าไปก็จะอยู่ที่ประมาณ 12.6 นะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับลุงสันก็ต้องขอขอบคุณนะครับหากมีพี่ๆเพื่อนๆนะครับน้องๆหนูๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับคลิปวิดีโอของลุงสันนะครับลุงสันก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลุงสันก็ต้องขอจากลาไปก่อนนะครับพบแล้วเจอนะครับกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับว่าลุงสันจะมา DIY หรือจะมาซ่อมงานหรือจะมาทำอะไรอีกนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับให้ห่างไกลนะครับจากโควิดขอให้ทุกๆท่านนะครับน้องๆหนูๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับพ้นภัยจากโควิดทุกๆท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับสวัสดีนะครับ